ทีมงานตัวพ่อและใจสงขลาครับ วันนี้เราพามาดูสีสันของการทำมาหากินเรื่องของอาชีพกันบ้างนะครับ เป็นการเปิดร้านขายขนมไข่เต่าครับ แต่ว่าไม่ใช่ขนมไข่เต่าธรรมดาธรรมดานะครับ เป็นร้านขนมไข่เต่าชีสยืดของเมืองสงขลาครับ ตั้งอยู่ปากซอย 8 ถนนเตาอิฐในเมืองสงขลานะครับ มีทั้งมันเทศธรรมดามันม่วงชีสยืดครับ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศ ในร้านนะครับ แล้วก็ ลูกค้าที่มาซื้อกันก่อนครับ
ให้ดู มันจะได้กรอบกรอบ ใช่ เดี๋ยวแหวะให้ดูนะ
จูนค่ะ
มากินครั้งแรก
ฮะ
เพิ่งมากินครั้งแรก
แล้วรู้ยังไงว่าที่เขาขาย
มีคนลง TikTok ค่ะ แล้วก็มาจากเพจด้วยค่ะ
เขาบอกว่าไง
เขาบอกว่าอร่อยมาก แล้วก็ไปดูที่เพจอะค่ะชีสยืดมาก อร่อยมากค่ะชีสยืดมาก ขนมไข่เต่ายืดค่ะ
กินครั้งแรกนะ
กินครั้งแรก
อร่อย
อร่อย
นี่ครับขนมไข่เต่าชีสยืดยืดจริงๆครับการันตีจากเสียงของลูกค้านะครับร้านนี้นะครับเป็นของนางสาวรุ้งตะวันชัยชูตนะครับหรือว่าน้องรุ้งอายุแค่20 ปีเองครับ เปิดขายมาสัก1 สัปดาห์นะครับแต่ว่าวัน2วันแรกนี่ที่เปิดขายก็ปังเลยครับจากเตาหนึ่งเนี่ยกลายเป็น2เตาจากแป้ง1โลกลายเป็นแป้ง 10-20 โลต่อวันครับ ดูสิครับแม่ลูกค้านี่มารอคิวกันแล้วครับต้องใช้บัตรคิวเลยครับปังขนาดไหนดูเอาเองครับ ญาติพี่น้องนี่ต้องมาช่วยกันปั้นต้องมาช่วยกันทำเลยครับยกมาเลยครับโอ้นี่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 ครับน้องรุ้งครับน้องรุ้งเจ้าของร้านครับน้องรุ้งบอกว่าเป็นคนที่ชอบกินขนมไข่เต่ามาตั้งแต่เด็กๆแล้วครับแต่ทีนี้ก็อยากมีอาชีพครับลงทุนแค่เงิน300 บาทนะครับที่ติดตัวอยู่มาซื้อแป้งมาทำมาทดลอง อย่าให้เหมือนเพื่อนครับแล้วก็เอาชีสเป็นไส้นะครับใส่ไส้ชีสลงไป ลองผิดลองถูกเทมาเยอะครับเททิ้งมาเยอะครับกว่าจะได้แบบนี้นี่เททิ้งมาไม่รู้นักต่อนักแล้วครับต้องยืมเงินญาติพี่น้องต้องยืมเงินมาลงทุนครับมาทำจนได้สูตรที่ลงตัวเป็นขนมไข่เต่า ชีสยืดครับแล้วก็มาเปิดร้านขายอยู่ตอนนี้แหละครับขายมาก็มาสัก1 สัปดาห์อย่างที่เห็นนี่แหละครับโอ้โหมันปังจริงๆครับนี่ครับชีวิตคนคนหนึ่งนี่โอ้จากเมื่อก่อนที่ไม่รู้จะทำมาหากินอะไรครับแต่ว่าตอนนี้โอ้เอาไม่ทันแล้วครับสบายยิ้มแล้วครับนอกจากจะเลี้ยงตัวเองได้แล้วนี่ญาติพี่น้องก็มากันหมดครับนี่ถ้าเป็น ไส้ชีสยืดนี่มาทำให้เห็นกันเลยครับนี่ปั้นเป็นลูกกลมๆครับมีทั้งขนมไข่เต่าธรรมดาธรรมดาแล้วก็ขนมไข่เต่าชีสยืดครับมีมันม่วงมันเหลืองครับมีหมดเลยครับ ถ้าขนมไข่เต่าแบบธรรมดานี่ก็ลูกละ2 บาทนะครับถ้าไส้ชีสยืดครับก็ลูกละ10 บาทถ้าลูกก็49 บาทครับ โอ้โหดูสิครับตอนนี้นี่ปังเลยครับไอ้ที่ทอดกันอยู่นี่ไม่ใช่ว่าทอดตั้งไว้นะครับ ใครสั่งนะครับถึงจะทอดครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าทอดตั้งไว้นี่ชีสมันจะเย็นครับพอเย็นเลยมันไม่ยืดครับมันไม่ได้อร่อยครับต้องกินร้อนๆครับแล้วก็ชีสมันถึงจะยืดออกจากปากโอ้นี่ครับ เพลินเลยครับทีนี้ครับมากันหมดเลยครับยกครัวเลยครับยกเตามาเลยนี่นี่นี่ดูครับดูครับ การทอดขนมไข่เต่าเนี่ยครับ ต้องคอย กวนคอย คนนะครับลูกค้าก็ต้องมารอนะครับเพราะว่าต้อง ได้ไข่เต่าที่ร้อนๆชีสยืดๆนี่นี่นี่ดูวิธีทำครับ นี่ปั้น เป็นก้อนกลมๆครับใส่ชีสไว้ข้างในแล้วก็เอามาม้วนกลมๆแหม่ ยังไม่ทันทอดนี่ก็น่ากินอยู่แล้วครับเห็นก้อนกลมๆแบบนี้ครับยิ่งทอดออกมายิ่งได้กินร้อนๆนี่ยิ่งชีสยืดยืดยืดออกจากปากนี่เจ้าพระคุณเอ๋ยครับลูกเดียวไม่พอครับต้องสองต้องสามลูกครับกินคนเดียวโอ้โหเดี๋ยวเราไปฟังเสียงของน้องนุ้งนะครับถึงที่มาที่ไปของขนมไข่เต่าชีสยืดเจ้าแรกๆของเมืองสงขลาดูครับดูโอ้โหไม่ได้โม้ครับดูภาพของเองเลยครับว่ามันปังขนาดไหนครับ
มีแนวคิดยังไงถึงมาทำตรงนี้อะฮะ
คือตอนแรกคือเป็นคนที่ชอบกินขนมไข่เต่าแล้วก็แบบรู้สึกว่าขนมไข่เต่ามันสามารถ DIY ได้เยอะมาก
อืม
ก็เลยลองเอามาใส่ดูตอนแรกก็คือล้มเหลวมาก คือมันพังไปหลายรอบมากค่ะจนแบบตอนแรกคือมีทุนอยู่300แล้วก็เลยเอามาลงทุนว่ามันสามารถมีอะไรได้บ้างที่แบบให้เงินได้เพิ่มขึ้นเพราะว่าเป็นคนเพราะอายุเพิ่ง20ก็เลยแบบอยากมีเงินเยอะๆก็เลยลองคิดดูว่า300สามารถซื้ออะไรได้บ้างมันก็เลยลองมาซื้อแป้งผสมดู ครั้งแรกคือล้มเหลวไปค่ะแล้วก็ยืมเงินพี่ๆน้าๆมาแล้วก็มาช่วยลงทุนแล้วก็ช่วยกันแบบ ผสมว่าเอออันนี้ต้องเพิ่มเท่าไรตอนแรกก็คือไม่โอเคก็คือก็ทำขายอยู่ที่บ้านเรื่อยๆคือแบบพยายามปรับๆๆจนเขาบอกว่าโอเคเริ่มได้แล้วก็เลย บอกว่าลองมาตั้งร้านไหมก็บอกว่าโอเคก็อยากลองเหมือนกันเพราะว่าอยากเปิดร้านชอบขายของก็เลยลองมาเปิดแล้วทีนี้คือแบบรู้สึกว่าชีสมันกินกับอะไรกับอะไรก็อร่อย ก็เลยลองเอามาใส่ดูสรุปคือเป็นกระแสมากเพราะว่าสงขลาก็ยังไม่มีใครที่เอามาใส่ชีส
อันนี้เป็นเจ้าเดียวใช่ไหม
ใช่ในสงขลาเป็นคือเจ้าแรกเลยเพราะว่าเจ้าอื่นจะมีแค่มันเหลืองเจ้าเราคือมีทั้งมันเหลืองมันม่วงแล้วก็มีชีสเพิ่มไปด้วยเพื่อให้ลูกค้าทางเพิ่มทางเลือกให้ลูกค้า
อืม ครับจะขายยังไงครับ
คือธรรมดาคือลูกละ2 บาทค่ะ10ลูก20ถ้าแบบชีสลูกละ10 บาท5ลูก49ค่ะ
อืมลูกค้าเป็นไงบ้าง
ลูกค้ากระแสตอบรับดีมากค่ะขายมาประมาณ4วันคือตอบรับดีมากช่วงนี้คือแบบมีชีสขายดีมากคือต้องขอบคุณจริงๆ ก็ไม่นึกว่า
ทำไม่ทันเลย
ใช่คือปกติจากวันแรกที่ขายคือแป้ง1โลแป้งอย่างละ1โลมันม่วง1โลมันเหลือง1โลแล้วก็ตอนนี้คือเพิ่มมาอย่างละ20โลแล้วค่ะ
เท่าไหร่นะ
20โล
ต่อวันนะ
ใช่ต่อวันคือหมดเร็วมากแล้วยังไม่พอกับลูกค้าคาดว่าประมาณเหมือนกับว่าถ้าเดือนนี้ขายถึงกลางเดือนว่าโอเคแบบนี้ตลอดก็ว่าจะเพิ่มขึ้นไปเรื่อย
อืมลูกค้าบ่นไหมว่านั่งคออยู่
ๆตอนแรกคือ มันมีแบบลูกค้าเพราะว่าเรามีเตาเดียวแล้วก็คนทอดคือมีหนูกับแฟนหนู2คนคือมันช้าก็คือลูกค้าอาจจะท้อใจไปแต่คือหลายๆคนแนะนำว่าเพิ่มเตาไหมจ้างคนไหมเพิ่มลูกค้าไปเรื่อยๆก็เลยพยายามปรับปรุงขึ้นมาเรื่อยๆเป็น
ตอนนี้เป็นสองเตา
ค่ะ
ทันไหม
ทันไหมตอนนี้ก็ทันอยู่ค่ะ เพราะว่าแบบเรามีพนักงานเยอะมากปั้นแยกทอดแยกทุกอย่างแยกหมดเลย คือให้เอาให้ทันกับลูกค้าเพราะว่าไม่อยากให้ลูกค้ารอนานเหมือนกัน แต่ว่ามันเป็นของทอดมันต้องใช้เวลา
ไม่ใช้เวลา
ก็ใช่ เพราะว่าถ้าชีสเราทอดตั้งไว้คือเรากลัวมันไม่ยืดคอนเซปต์ร้านคือชีสต้องยืดชีสต้องแน่น ก็เลยไม่กล้าทอดไว้จะทอด pre-order เท่านั้น
ร้านขนมไข่เต่าชีสยืดเมืองสงขลาของน้องรุ้งเนี่ยครับก็จะเริ่มเปิดขายกันตอนสักประมาณ4โมงเย็นจนถึง4ทุ่มนะครับหรือว่าขายหมดก่อนก็เก็บก่อนครับว่างั้น ไปลองกินลองชิมกันได้นะครับตั้งอยู่ปากซอย8ถนนเตาอิฐในเมืองสงขลาขอชื่นชมน้องรุ้งนะครับที่มีไอเดียที่มีความคิดสร้างสรรค์ในการที่จะปรับโน่นปรับนี่มาใช้ในสิ่งที่เราชอบกินอยู่แล้วแล้วก็กลายมาเป็นอาชีพสร้างรายได้เลี้ยงครอบครัวเลี้ยงตัวเองได้ ในวันนี้ครับ